สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับรายการ PK พากินนะ วันนี้อยู่กันที่ร้านบะหมี่ที่จังหวัดเชียงรายนะครับเขาบอกว่าที่นี่คือเจ้าเดียวในจังหวัดเชียงรายนั่นก็คือบะหมี่ปีนังนะรสชาติจะเป็นยังไงนะครับ ส่วนสถานที่อยู่ที่ไหนเดี๋ยวผมโพสต์ปักหมุดไว้ข้างล่างให้นะ เดี๋ยวเราเข้าไปในร้านและสั่งอาหารที่เขาแนะนำกันเลยนะครับ ไปกันเลยครับ ตอนนี้เราก็ได้ที่นั่งกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะสั่งบะหมี่แห้งหมูแดงหมูกรอบกับบะหมี่น้ำหมูแดงหมูกรอบนะครับ เดี๋ยวอาหารมาแล้วจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ ตอนนี้รอเข้ามาเสิร์ฟก่อนนะ อันนี้จะเป็นเมนูของทางร้านนะครับ นี่เลยนะ เมื่อกี้เราสั่งอันนี้ไปนะ เราสั่งอันนี้ไปนะครับ หมูแดงหมูกรอบรวมนะครับเขามีข้าวด้วยนะครับ นี่นะ มีบักกุเตด้วยนะ เราก็สั่งอันนี้ไปนะครับ นี่เลยนะครับ ใครผ่านมาแนะนำมาลองกันดูนะครับ เดี๋ยวอาหารเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปลองดูกันนะ ตอนนี้อาหารมาเสิร์ฟแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะแพลนให้ดูนะว่าอาหารเป็นยังไง เดี๋ยวเป็นคลิปสคริปต์ไปนะ แต่ตอนนี้เราจะมาทานกันให้ดูนะครับ คือน่ากินมากๆนะทุกคน นี่นะครับ อันนี้เราสั่งบะหมี่แห้ง หมูแดง หมูกรอบมานะครับ แล้วเขามีกับน้ำจิ้มแบบว่า เป็นเหมือนน้ำพริกที่กินกับบะหมี่นะครับ เดี๋ยวชิมกันเลยนะ นี่หมูกรอบเขาให้แบบว่ากรอบมากๆครับ ดู ฟังเสียงกัน อร่อยมากทุกคน อันนี้แบบว่า ไม่ค่อยมีขายที่ไหนนะครับ รสชาติแบบนี้นะ ไป เราไปกินบะหมี่แห้งกันก่อนเลยนะครับ นี่นะ อร่อยมากครับ รสชาติแปลกใหม่มาก มันจะหอมๆน้ำมันงานะ แล้วก็จะเหมือนมีซีอิ๊วรสชาติของจีนหน่อยนะครับ ว่าเดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะ เดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวมาบอกกันอีกทีนะครับ เรากินบะหมี่แห้งกันไปแล้วนะครับ ต่อมาเรามาชิมบะหมี่น้ำกันบ้างนะทุกคน บะหมี่น้ำเขาก็น่ากินมากๆนะครับ นี่นะไม่รู้ว่าเห็นชัดไหมคือแบบว่าน่ากินมาก บะหมี่น้ำเขาก็จะมีน้ำจิ้มมาให้นะครับ คือแบบว่าถ้ามีแห้งทั้งน้ำนะ สั่งอะไรก็แล้วแต่จะมีน้ำพริกมาด้วยตลอดนะครับ เหมือนเป็นสูตรของเขานะ ต้องกินด้วยกันนะครับ อันนี้คือแล้วแต่คนชอบนะ ถ้าไม่ชอบกินเปล่าๆไปเลยนะครับ เดี๋ยวขอชิมกันก่อนเลยนะ อร่อยครับ น้ำซุปนี่เขาจะปรุงมาแล้วนะ เราไม่ต้องแบบว่าไม่ต้องไปปรุงเหมือนพวกก๋วยเตี๋ยวทั่วไปเนาะที่ว่าต้องเอาแบบเกลือน้ำตาลพริกมะนาวอะไรเงี้ยใส่นะครับ อันนี้คือไม่ต้องเลยกินไปได้เลยนะครับ ถ้าสำหรับใครที่ชอบเผ็ดๆใส่อันนี้ไปเลยครับ แนะนำเลยอร่อยมาก อีกอย่างคือเส้นเขานุ่มมากนะครับ หอมไข่หน่อยๆนะ แนะนำเลยแนะนำเลยใครที่แบบว่าขับผ่านเส้นนี้ต้องมาลองนะครับ วันนี้เราก็ขอตัวไปกินทั้ง2เส้นให้หมดก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมา รีวิวราคากันอีกทีนะว่าเป็นยังไงนะครับ กินหมดแล้วนะครับ เมื่อกี้ผมไปสอบถามพนักงานมาเขาบอกว่าบะหมี่ที่นี่เป็นเส้นสดด้วยนะ แล้วหมูแดงหมูกรอบเขาทำเอง ผลิตเองแล้วก็ทำสดใหม่วันต่อวันเลยนะครับ ไม่มีของเก็บนะสำหรับใครที่ขับผ่านมาแนะนำเลยว่า ต้องแวะนะครับ เพราะว่ามันรสชาติแปลกใหม่มากๆ แล้วก็ไม่เคยกินที่ไหนแน่นอนนะ นี่เลยนะครับ ขอแนะนำเลย แล้วก็เสนอราคามาในราคานี้เลยนะ กินไป2อย่างนะครับ เป็นรวมเนาะจะเป็นพิเศษ 89 บาท ดูนะครับซากที่เหลืออยู่ ตอนนี้เราก็จ่ายเงินเช็คบิลเสร็จกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะขอตัวกลับบ้านไปพักผ่อนกันก่อนนะสำหรับใครที่มีร้านบะหมี่แนะนำนะครับ ย่านเชียงใหม่หรือเชียงรายแนะนำมาได้ใต้คอมเมนต์นี้เลยนะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ คลิปหน้าอยากให้ไปที่ไหน คอมเมนต์มาได้นะครับ ฝากคลิปแรกไว้ด้วยนะครับ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ